บอสโน๊ตผู้บริหารหมอลำอีสานนครศรีนะคะ ถึงขั้นหยุดไลฟ์สดกลางคัน เพราะเหตุการณ์นี้ค่ะ ต้องหลบให้จริงๆสำหรับคนนี้นะคะ ซึ่งนะคะบอสโน๊ตนะคะก็ได้ไลฟ์สดนะคะ ตามปกติของบอสโน๊ตบอสดากนะคะ ในในในการเล่าเรื่องของบอสโน๊ตก็จะมี ทั้งไลฟ์สดที่พูดคุยสัพเพเหระกับแฟนคลับ เอฟ ซี และล่าสุดเนี่ย จะเปิดตัวเลขาคนใหม่ด้วยนะคะ แต่ถึงขั้นแบบว่าลงไลฟ์กลางคัน เพราะว่าน้องคนนี้หรือว่าบอสบิ๊กนั่นเองค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะพี่น้องสำหรับบอสโน๊ตกับบอสบิ๊กนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีก็ทั้งคู่เป็นพี่น้องนะคะที่รักแล้วก็หวังดีต่อกันจริงๆนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี แล้วจู่ๆทำไมบอสโน๊ตเนี่ยถึงต้อง หยุดไลฟ์หยุดไลฟ์สด อ่าขออนุญาตเปิดคลิปนะคะ ในบางช่วงบางตอนที่บอสโน๊ตเนี่ยพอไลฟ์อยู่ดีเนี่ยถึงกับหยุดไลฟ์เลยค่ะ
แล้วครับมาแล้วไปเอาไอ้นี่อยู่พี่น้องมันไม่ขึ้นข้อความ มาแล้วก็บ่ขึ้นข้อความนี่ โทรศัพท์เป็นยัง นี่ทำไมไม่ขึ้นข้อความอ่ะ ฟังแล้วมีความสุข โทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ย ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายไปไหนหมดเออกันของมา วันนี้จะเปิดตัวเลขาใหม่นะ ทุกคนวันนี้จะเปิดตัวเลขาใหม่ ติดตามพี่โน้ตมาจากบอลโน้ตพูดตลกเอาผมขายตลกอยู่อยู่เดี๋ยวนี้ เอาอยู่เดี๋ยวนี้ขายขายตลกดีพี่น้องสวัสดีครับพี่วราพรสวัสดีครับ บอกอยู่นี่อันขายขายตลกดีพี่น้อง เดี๋ยวเห็นมันสามร้อยก่อนยังสิ ให้มันสามร้อยก่อนถึงจะเปิดตัวเลขาสาว เอามาหยุมกันพี่น้องเอ้ยจะคือบ่คือหรอก ร้อยกว่าแล้วแล้ว พี่เท่ ไม่มันเปิดสิบหกองศาไม่ได้มันเปิดยี่สิบสองสบายสบาย งั้นก็พังพอดี อันนี้มันเป็นระบบแอร์แบบไหนนี่ สวัสดีครับ ร้อยสิบสี่คนแล้ว สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวจะเปิดตัวเลขาสาวแล้วนะเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ ข้อความหรือว่าเออนี่ไง สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะดูสับดูนะบรรยากาศอันนี้อันนี้โต๊ะยังไม่ครบนะ กำลังจัดของเตรียมของอยู่นะทุกคน อันนี้เลขาสาวดูสับดูดูเท้าก่อนเนาะ อย่าไหวเบื้องไรมันตะยานพ่อพี่น้อง ไปไหนกันหมดไปเบิ้งโตเกียวหมดติดโตเกียวเขาไลฟ์เหรอ
แมน
สวัสดีครับโตเกียวไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่เมื่อกี้แค่นี้ขึ้นพูดอยู่
อาเบกี้แค่ลีเกิดน้ำเขาติดเดินนี่ โอ้ย สิเปิดตัวเลขาสาวอัน โตเกียวกับไล่มียี่สิบสี่ชั่วโมงโตเกียวไลฟ์ไปแล้วยี่สิบสามชั่วโมง ไล่โพดไล่โพดไปคนอื่นในไล่นั้นมาเด้อ ชมให้น้องอย่าของพี่น้องอย่าปาก ชอบชอบชอบ ขอบคุณครับมาเลยครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ อ่ะเปิดตัวเลขเลขขาไม่ไม่เอาต้องเปิดตัวแบบปังๆเดี๋ยวรอให้โตเกียวลงก่อนดีกว่า อยากให้ อยากให้ปังๆพี่น้องให้โตเกียวไล่เสียก่อนเด้อขนาดพี่ปวดท้อง เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวรอโตเกียวไลฟ์เสร็จเราจะมาไลฟ์ใหม่นะทุกคนนะ เปิดตัวเลขาสาวนะมันคนเบิ่งหน่อยพูดว่าปังมาหน่อยกว่าคนนึงซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วก็ขออนุญาตคลิปจากทางด้านบอสโน๊ตด้วยนะคะ ก็คือทุกคนคะอย่างนี้บอสโน๊ตเนี่ยก็ เหมือนกำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆนะคะ แต่ว่าทางโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ไลฟ์สดเช่นกัน คือบอสโน๊ตอ่ะเป็นคนที่รักก็เอ็นดูบอสบิ๊กแล้วก็ คือทุกอย่างเขาจะ support กันมากเลยนะคะสองคนนี้พอเห็นทางด้านโตเกียวมิวสิกได้ไลฟ์อยู่ หรือว่าน้องไลฟ์เนี่ยถึงกับลงไลฟ์เลยนะคะ ว่าจะเปิดตัวเลขาใหม่ก็ไม่ทันได้เปิด แต่ว่าล่าสุดนะคะ บอกว่าทางด้านค่ายโตเกียวเนี่ยมิวสิกเนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดบ่อยมาก และวันนี้นะคะทางบอสบิ๊กนะคะพาเด็กๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะไปเที่ยวที่ ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าสปป.ลาวค่ะทุกคนโอ้โหกิจกรรมก็คือ มีหลายกิจกรรมมากเลยนะคะ แล้วก็ดูสนุกมากๆสำหรับโตเกียวมิวสิกนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สร้างเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดสดออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้ชมประจำนะคะ จนบางคนเนี่ยก็คือแบบวันไหนที่ไม่ได้ดูเหมือนแปลกๆไปอะไรเงี้ยค่ะ คืออยากจะให้คนนู้นคนนี้มาไลฟ์จังอะไรเงี้ย ด้วยความคิดถึงด้วยความรักด้วยความเอ็นดู แล้วก็ ด้วยแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนก็ดูจน เขาเรียกว่าดูจนติดติดใจนะคะ ติดอกติดใจไปแล้วขาดไม่ได้เนาะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับไลฟ์สดของบอสโน๊ตก็ต้องลงให้ทันทีเมื่อเห็นน้องบิ๊กนะคะ หรือว่าบอสบิ๊กเนี่ยได้ไลฟ์สดหรือว่าค่ายเพลงโตเกียวได้ไลฟ์สด เพื่อหลีกอ่าเขาเรียกว่าเพื่อให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยไม่ต้องเลือกว่าจะดูช่องไหนจะได้เทใจไปดูอ่าฝั่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาดูอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะน่ารักจริงๆนะคะสำหรับบอสโน๊ตค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดมีธุรกิจใหม่ที่ทำร่วมกันนะคะ เป็นโรงพยาบาลแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่รักษาไอ เป็นโรงพยาบาลที่รักษาไม่ใช่โรงพยาบาลที่เสริมความงาม ซึ่งตรงนี้จะเป็นหุ้นส่วนกับทางด้านบอสบิ๊กโอ้โหอยากวางแผนอนาคตระยะระยะยาวให้กับบอสบิ๊กเพื่ออยากให้บอสบิ๊กเนี่ยมีการเงินอะไรที่มั่นคงโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าบอสบิ๊กนะคะ เจอพี่ชายที่แสนดีคนหนึ่งเลยอ่า ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะไม่มีอะไรมากเลยค่ะเราเห็นโมเมนต์นี้แล้วเรารู้สึกว่าเออเขาก็น่ารักนะทั้งคู่น่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาทั้งสองคน support กันแบบจริงใจอย่างเงี้ยค่ะเสมอมาอ่าก็ดีใจกับบอสบิ๊กบอสโน๊ตนะที่มาเจอกันเนาะค่ะดีใจกับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่รักและติดตามไม่ผิดคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ